อาคารโรงงานด้านในก็สูงหลายชั้นมีผนังสีขาวและหลังคาสีฟ้าดูแล้วสะอาดสะอ้านมาก เฉินหยวนเฉาไม่ได้เจอเจียงเสี่ยวไปมานานกว่า10วันเขาจึงเริ่มวิตกกังวลอุปกรณ์ทั้งหมดที่ซื้อเข้ามาในโรงงานได้รับการติดตั้งแล้วทว่าใน5สายการผลิตภัณฑ์มีเพียงสายการผลิตนมถั่วเหลืองเท่านั้นที่อยู่ระหว่างการทดลองใช้งาน ส่วนสายการผลิตอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเต้าเจี้ยวฟองเต้าหู้เต้าหู้แห้งและล่าเถียวพวกนี้ต้องรอให้เจียงเสี่ยวไปกลับมาตรวจสอบความเรียบร้อยดูก่อน ซึ่งวันนี้เขาก็รอเจียงเสี่ยวไปมาทั้งวัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นว่าเจียงเสี่ยวไปมากับรองนายกเทศมนตรีจางและคนกลุ่มใหญ่เขาก็รู้ว่าการมาเยี่ยมของเจียงเสี่ยวไปในครั้งนี้นั้นต้องไม่ได้ทำอะไรอื่นนอกจากพาคนเหล่านี้เยี่ยมชมโรงงานสายการผลิตทั้ง4สายคงยังไม่สามารถทดลองใช้งานได้ในวันนี้ ซึ่งเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตามคนเหล่านี้ด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย เจียงเสี่ยวไปนำหลินต้ากัวและคนอื่นเดินไปรอบๆพื้นที่โรงงานทั้งหมดที่สร้างขึ้นในเฟสแรก จากนั้นก็เยี่ยมชมสายการผลิตทั้ง4สายที่ยังไม่ได้เริ่มการผลิตจนในที่สุดก็มาถึงสายการผลิตนมถั่วเหลือง ครั้งนี้หลังจากที่ทุกคนเปลี่ยนชุดทำงานฆ่าเชื้อและสวมหน้ากากอนามัยแล้วพวกเขาก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมห้องผลิตตามที่คาดหวังและได้เห็นการดำเนินการผลิตนมถั่วเหลืองด้วยตาตนเอง สายการผลิตของเธออยู่ในสถานะกึ่งเริ่มต้นทำไมไม่ผลิตเต็มกำลังการผลิตไปเลยล่ะหลินต้ากัวถามขึ้นมาหลังจากสังเกตมาสักพักหนึ่ง เจียงเสี่ยวไปอธิบายว่าอุปกรณ์เพิ่งได้รับการติดตั้งในเดือนกันยายนนี้เองครับผมเพิ่งกลับมาด้วยการผลิตจึงยังไม่เริ่มเต็มรูปแบบสายการผลิตทั้ง5สายการผลิตจะเริ่มจริงๆในเดือนหน้าพร้อมกับการตลาดแบบผสมผสานและการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์จะเริ่มขึ้นด้วย หลินต้ากัวพยักหน้าหลังจากเห็นโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองแล้วเขาก็เริ่มมั่นใจในโรงงานเครื่องปรุงรสที่เจียงเสี่ยวไปกล่าวถึงก่อนหน้านี้มากขึ้นและก็ตั้งตารออย่างมากถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นหลังจากโรงงานทั้งสองสร้างเสร็จ จนกระทั่งเขาออกมาจากโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองหลินต้ากัวยังคงพูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองกับเจียงเสี่ยวไปเขาถอนหายใจและพูดว่าฉันไม่คาดคิดว่าในสถานที่เล็กๆเช่นชิงโจวจะทำให้ฉันได้เห็นสิ่งเหล่านี้การออกแบบโรงงานน่าทึ่งมากด้วยโปรแกรมการจัดการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มากมาย ฉันหวังว่าจะได้เห็นผลลัพธ์ในอีก2 เดือนข้างหน้าแล้วฉันจะกลับมาอีกครั้ง เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างมั่นใจลุงรองไม่ต้องกังวลผมเชื่อว่าลุงจะได้เห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งกว่าที่ลุงคิดไว้อย่างแน่นอน หลินต้ากัวยิ้มและพูดว่าเอาล่ะฉันจะรอดู รองนายกเทศมนตรีจางรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินคำพูดของหลินต้ากัวด้วยคำพูดของท่านผู้นำหมายความว่าการมาเยือนครั้งต่อไปจะต้องมาแบบทางการไม่เพียงแต่เขาจะมาพร้อมกับผู้นำหลายคนเท่านั้นแต่ยังมีนักข่าวติดตามมาด้วยและพอถึงตอนนั้นเมืองชิงโจวของเขาก็จะมีหน้ามีตาแล้ว โอกาสแบบนี้ต้องคว้าไว้ และกุญแจสำคัญในการคว้าโอกาสนี้ก็อยู่ที่เจียงเสี่ยวไป รองนายกเทศมนตรีจางแอบตัดสินใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเขาในช่วง2 เดือนหลังจากนี้คือการจับตาดูเจียงเสี่ยวไว้ไปกระตุ้นและสนับสนุนให้เขานำโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองไปในทิศทางที่ถูกต้อง แน่นอนว่าทัศนคติก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน โปรดวางใจเถิดท่านผู้นำเมืองของเราจะสนับสนุนโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองอย่างแน่นอนรองนายกเทศมนตรีจางรับปากกับหลินต้ากัว หลินต้ากัวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จากนั้นคนกลุ่มนี้ก็กลับไปที่เจียงวาน รองนายกเทศมนตรีจางยังไม่อยากแยกจากพวกเขาตอนนี้ ดังนั้นเขาและติงจวินเจียจึงขึ้นรถของถังเสี่ยวโจวไปที่เจียงวานด้วยกัน เมื่อรถมาถึงถนนสายหลักที่เจียงเสี่ยวไปได้สร้างหลินต้ากัวก็ยิ้มและพูดว่าเกือบจะถึงบ้านของเธอแล้วสินะ หากเปรียบเทียบระหว่างถนนลูกรังที่ขับผ่านมาและถนนซีเมนต์อันกว้างขวางนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างมาก เมื่อได้เห็นถนนระหว่างโรงงานเครื่องปรุงรสและโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองหลินต้ากัวก็บอกได้ทันทีว่านี่คือผลงานของเจียงเสี่ยวไปแน่นอน ใช่แล้วลุงรองบ้านของผมอยู่ริมแม่น้ำตรงหน้านี้เองเจียงเสี่ยวไปกล่าว ริมแม่น้ำจู่ๆหลินต้ากัวก็สนใจขึ้นมาทันทีและพูดว่าหยุดรถแล้วลงเดินดูรอบๆกันเถอะ ขณะที่พูดรถก็ขับมาถึงทางลาดขึ้นเขาแล้วแต่เจียงเสี่ยวไปก็หยุดรถ ทันทีที่หลินต้ากัวลงจากรถเขาก็ถูกทิวทัศน์ที่สวยงามตรงหน้าเขาดึงดูสายตาทันที ในหุบเขาแม่น้ำชิงเจียงทอดตัวยาวคดเคี้ยวเหมือนเข็มขัดหยกหน้าผาอีกด้านหนึ่งปกคลุมไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจีด้านหลังมีอาคารปลูกกระเบื้องสีฟ้าเรียงกันเป็นแถวใต้หน้าผาใต้ต้นหนานยักษ์ย้ายด้านหน้ามีอาคารทรงโบราณแต่คลาสสิกตั้งตระหง่านอยู่มีถนนซิกแซกเชื่อมระหว่างตีนเขาและมีขั้นบันไดหินทอดขึ้นไปโดยตรง ที่นี่ก็ไม่เลวเลยเจ้าเด็กนี่เก่งในการออกแบบจริงๆหลินต้ากัวพูดชื่นชมออกมา เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าเช้านี้ฝนเพิ่งตกอากาศจึงไม่ร้อนมากเดี๋ยวผมจะให้พ่อและรองนายกเทศมนตรีจางพาลุงไปเดินเล่นแถวแม่น้ำเพราะผมจะต้องไปเตรียมอาหารเย็นให้ลุงก่อน หลินต้ากัวยิ้มและถามว่าแล้วเย็นนี้จะทำอะไรให้ฉันกิน เจียงเสี่ยวไปยังยิ้มเย็นนี้ก็รู้เองครับแต่ผมรับประกันว่าลุงต้องไม่เคยกินมันมาก่อนและถ้าลุงชอบผมจะเปิดแฟรนไชส์หลายๆแห่ง ทำให้มันใหญ่กว่าแฟรนไชส์กุ้งอบน้ำมันเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอชิมก็แล้วกันหลินต้ากัวหัวเราะออกมา